คุณอาจไม่เชื่อ แต่รู้ไหมว่า ชาติใหญ่ทั่วโลกกำลังใช้เงินบาท ซื้อทองน้ำมันแทนดอลลาร์อย่างลับๆ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องนี้อาจจะฟังดูเหมือนพล็อตหนังสายลับนะครับ แต่ข้อมูลที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ มันคือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นอย่างเงียบเชียบในโลกการเงิน เป็นความจริงที่สื่อกระแสหลักอาจจะไม่ได้ป่าวประกาศ และเป็นความจริงที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อเงินบาทในกระเป๋าไปตลอดกาล เราทุกคนถูกสอนมาตลอดชีวิตใช่ไหมครับว่า เงินดอลลาร์สหรัฐคือราชาแห่งสกุลเงิน ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนในโลก ดอลลาร์คือภาษากลางทางการเงิน จะซื้อน้ำมัน ซื้อทองคำซื้อสินค้าโภคภัณฑ์อะไรก็ตาม ทุกอย่างต้องตีราคาเป็นดอลลาร์ อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนี้ทำให้สหรัฐอเมริกาไม่ใช่แค่ประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แต่ยังเป็นประเทศที่กุมชะตาเศรษฐกิจของคนทั้งโลกเอาไว้ในมือ ผ่านสกุลเงินของตัวเอง แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันหนึ่ง โลกเริ่มเบื่อราชาองค์นี้ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าประเทศมหาอำนาจอื่น ๆ เริ่มรู้สึกว่าการฝากชีวิตไว้กับเงินดอลลาร์เพียงอย่างเดียว มันเสี่ยงเกินไป และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ปรากฏการณ์ที่นักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด เขาเรียกมันว่า เทรนด์ dedollarization หรือแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ การลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์ มันไม่ใช่เรื่องใหม่ซะทีเดียวนะครับ แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เทรนด์นี้มันทวีความรุนแรงขึ้นอย่างน่าตกใจ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศมหาอำนาจใหม่ อย่างจีน รัสเซีย อินเดีย บราซิล แอฟริกาใต้ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อกลุ่ม brics ประเทศเหล่านี้เริ่มตั้งคำถามอย่างจริงจังว่าทำไมเราต้องยอมให้อเมริกา มีอำนาจในการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ หรืออายัดเงินทุนสำรองของประเทศอื่น เพียงเพราะเราใช้เงินของเขา มันเหมือนกับเราไปเช่าบ้านเขาอยู่ แล้ววันดีคืนดี เจ้าของบ้านไม่พอใจเรา ก็เลยล็อกประตูไม่ให้เราเข้าบ้านซะอย่างนั้น ทั้งๆที่ของทุกอย่าง เงินทุกบาททุกสตางค์ของเราอยู่ในบ้านหลังนั้น นี่คือความรู้สึกของหลายประเทศในตอนนี้ครับ ดังนั้นการแสวงหาทางเลือกใหม่จึงเริ่มต้นขึ้น ประเทศเหล่านี้เริ่มทำข้อตกลงการค้าขายระหว่างกัน โดยใช้สกุลเงินของตัวเอง แทนที่จะใช้ดอลลาร์ จีนเริ่มซื้อน้ำมันจากรัสเซีย โดยจ่ายเป็นเงินหยวน อินเดียซื้ออาวุธจากรัสเซีย โดยจ่ายเป็นเงินรูพี นี่คือการเคลื่อนไหวที่ชัดเจน เพื่อลดความเสี่ยง และทวงคืนอำนาจอธิปไตยทางการเงินของตัวเองกลับมา นักเศรษฐศาสตร์ระดับโลกหลายคนก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมากครับ อย่างคุณนูริเอล รูบินีศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กที่เคยทำนายวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันแปด ได้อย่างแม่นยำ เขาบอกว่าโลกกำลังเปลี่ยนจากระบบที่มีดอลลาร์เป็นศูนย์กลาง ไปสู่ระบบหลายขั้วอำนาจทางการเงินมากขึ้น หรืออย่างคุณจิมโรเจอร์ นักลงทุนในตำนาน คู่หูของจอร์จโซรอส ก็พูดมาตลอดหลายปีแล้วครับว่า ยุคทองของดอลลาร์กำลังจะจบลง และเขาเองก็มองหาโอกาสในสกุลเงินของตลาดเกิดใหม่ ที่มีพื้นฐานเศรษฐกิจแข็งแกร่ง ทีนี้หลายคนอาจจะเริ่มถามแล้วว่า โอเค เข้าใจแล้วว่าโลกกำลังหาทางหนีดอลลาร์ แล้วมันมาเกี่ยวกับเงินบาทของประเทศไทยได้ยังไง ประเทศไทยเราไม่ได้เป็นมหาอำนาจแบบจีนหรือรัสเซียซะหน่อย ตรงนี้แหละครับ คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด และเป็นความลับที่หลายคนไม่เคยรู้ ในขณะที่ทุกคนกำลังจับจ้องไปที่การต่อสู้ระหว่างเงินดอลลาร์กับเงินหยวนของจีน หรือเงินรูเบิลของรัสเซีย มันมีการเคลื่อนไหวอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นใต้เรดาร์อย่างเงียบเชียบ แต่ทรงพลังไม่แพ้กัน นั่นก็คือการที่นักลงทุนและแม้กระทั่งบางประเทศ เริ่มมองหาสกุลเงินที่เป็นกลาง และมีเสถียรภาพเพื่อใช้เป็นตัวกลางในการพักเงิน หรือทำธุรกรรมเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งโดยตรง สกุลเงินที่ไม่ได้อยู่ในเกมการเมืองโลกใหญ่ แต่มีความน่าเชื่อถือสูงพอ และหนึ่งในสกุลเงินที่เข้าตาที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือเงินบาทของเรานี่แหละครับทำไมล่ะครับทำไมต้องเป็นเงินบาทคำตอบมีอยู่หลายข้อเลยครับ ข้อแรกคือเสถียรภาพที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว แม้ว่าเศรษฐกิจไทยจะมีขึ้นมีลง แต่ถ้าเทียบกับสกุลเงินอื่น ๆ ในภูมิภาคเดียวกัน เงินบาทถือว่ามีความผันผวนค่อนข้างต่ำ ธนาคารแห่งประเทศไทย มีชื่อเสียงในการบริหารจัดการนโยบายการเงินที่รอบคอบ และเรามีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศในระดับที่สูงมาก ซึ่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างชาติ พูดง่ายๆก็คือ เขามองว่าถึงโลกจะปั่นป่วน แต่การถือเงินบาทเอาไว้ มันค่อนข้างปลอดภัย ข้อที่ สอง คือสภาพคล่องครับ ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและท่องเที่ยวของภูมิภาคทำให้เงินบาทมีการหมุนเวียนและแลกเปลี่ยนในปริมาณที่สูง การจะแลกเงินบาทเป็นสกุลเงินอื่น หรือแลกจากสกุลเงินอื่นมาเป็นบาททำได้ง่ายและมีต้นทุนไม่สูงมากนัก และข้อที่ สาม ซึ่งสำคัญมาก คือความเป็นกลางของเราครับ ประเทศไทยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกขั้วอำนาจ ทั้งอเมริกา จีน และรัสเซีย เราไม่ได้เลือกข้างอย่างชัดเจนในเกมการเมืองโลก ความเป็นกลางนี้ทำให้เงินบาทกลายเป็น safe zone หรือพื้นที่ปลอดภัยที่นักลงทุนจากทุกฝั่ง สามารถเข้ามาใช้ พักเงิน หรือทำธุรกรรมได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกโยงเข้ากับความขัดแย้ง ทีนี้เรามาเจาะลึกในประเด็นที่ผมจั่วหัวไว้ตอนแรก นั่นคือเรื่องทองคำและน้ำมัน
เริ่มจากทองคำก่อนนะครับ ทองคำคือสินทรัพย์ปลอดภัยสุดๆ ในยามที่โลกไม่แน่นอน คนจะวิ่งเข้าหาทองคำ ปกติแล้ว ตลาดทองคำโลกจะซื้อขายกันเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ แต่ในช่วงหลังมีปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งเกิดขึ้น มีรายงานและการวิเคราะห์จากหลายแหล่ง รวมถึงการให้ข้อมูลจากคนในแวดวงสมาคมค้าทองคำของไทยเอง ที่ชี้ให้เห็นว่า ปริมาณการซื้อขายทองคำในประเทศไทย โดยใช้เงินบาท มันเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และที่สำคัญ ส่วนหนึ่งของผู้ซื้อรายใหญ่ไม่ใช่คนไทยครับ แต่เป็นนักลงทุนต่างชาติ หรือแม้กระทั่งกองทุนจากต่างประเทศ กระบวนการมันเป็นอย่างนี้ครับ แทนที่กองทุนเหล่านั้นจะใช้เงินดอลลาร์ไปซื้อทองคำในตลาดโลกโดยตรง พวกเขากลับเลือกที่จะแลกเงินสกุลของตัวเอง มาเป็นเงินบาทก่อน แล้วจึงนำเงินบาทนั้นไปซื้อทองคำในตลาดประเทศไทย คำถามคือทำไมต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากซับซ้อนขนาดนั้น คำตอบก็คือ การทำแบบนี้มันเป็นการกระจายความเสี่ยง และลดการพึ่งพิงดอลลาร์ในทางปฏิบัตินั่นเองครับ พวกเขามองว่าการถือทองคำที่ซื้อด้วยเงินบาท มันปลอดภัยกว่า เพราะมันตัดขาดจากระบบการเงินของดอลลาร์โดยตรง หากเกิดวิกฤตอะไรขึ้นกับเงินดอลลาร์ หรืออเมริกาใช้มาตรการคว่ำบาตรอะไรแปลกๆ ทองคำของพวกเขาที่อยู่ในรูปของเงินบาทก็จะไม่ได้รับผลกระทบ มันเป็นการเคลื่อนไหวที่ฉลาดมากนะครับ เป็นการใช้ประโยชน์จากเสถียรภาพและความเป็นกลางของเงินบาท เพื่อสร้างเกราะป้องกันให้กับความมั่งคั่งของตัวเอง มันคือการเดิมพันว่า ในอนาคต เงินบาทจะเป็นหนึ่งในสกุลเงินที่น่าเชื่อถือ ไม่แพ้สกุลเงินหลักอื่น ๆ ของโลก คราวนี้มาถึงเรื่องที่ใหญ่กว่านั้น นั่นคือน้ำมัน และสินค้าโภคภัณฑ์อื่น ๆ เรื่องนี้ต้องบอกตามตรงว่ามันซับซ้อนกว่าทองคำมากครับ ปัจจุบันการซื้อขายน้ำมันในตลาดโลกส่วนใหญ่ ยังคงผูกติดกับดอลลาร์อย่างเหนียวแน่น หรือที่เรียกว่าระบบเพโตรดอลลาร์ การจะท้าทายระบบนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่และอันตรายมากในทางภูมิรัฐศาสตร์ แต่มันก็เริ่มมีรอยร้าวให้เห็นแล้วครับ อย่างที่ผมเล่าไปตอนต้น กลุ่มประเทศ brics กำลังพยายามอย่างหนักที่จะสร้างระบบการค้าขายน้ำมันและพลังงานระหว่างกัน โดยไม่ใช้เงินดอลลาร์ จีนกำลังผลักดันให้ซาอุดีอาระเบีย ขายน้ำมันให้ตัวเองเป็นเงินหยวน แล้วเงินบาทเข้ามาเกี่ยวตรงไหน ในกรณีนี้ เงินบาทไม่ได้เข้าไปมีบทบาทโดยตรงในการซื้อขายน้ำมันระหว่างชาติมหาอำนาจขนาดนั้น แต่มันกำลังกลายเป็นสกุลเงินทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับการค้าขายสินค้าโภคภัณฑ์อื่น ๆ ในระดับภูมิภาคเอเชีย ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าบริษัทในเวียดนาม ต้องการซื้อยางพาราจากบริษัทในมาเลเซีย ในอดีต พวกเขาอาจจะต้องแลกเงินดงเป็นดอลลาร์ แล้วบริษัทมาเลเซียก็รับดอลลาร์มา แล้วค่อยแลกกลับเป็นเงินริงกิตอีกที มันมีหลายขั้นตอนและมีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนของดอลลาร์ แต่ในปัจจุบัน มีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ทั้งสองฝ่ายอาจจะตกลงกันว่า งั้นเรามาค้าขายกันด้วยเงินบาทไทยดีไหม เพราะเงินบาทเป็นที่ยอมรับ มีเสถียรภาพ และหาแลกเปลี่ยนได้ง่ายในทั้งสองประเทศ เงินบาทจึงทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมการค้าระหว่างประเทศในภูมิภาค โดยที่ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเงินดอลลาร์เลย เมื่อแนวคิดนี้เริ่มเป็นที่ยอมรับมากขึ้น มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ว่าในอนาคต การซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ที่สำคัญกว่านั้น เช่นพลังงานหรืออาหาร ในระดับภูมิภาค อาจจะหันมาพิจารณาใช้เงินบาท เป็นหนึ่งในสกุลเงินหลักสำหรับการชำระราคา มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นวันนี้หรือพรุ่งนี้ แต่มันคือศักยภาพที่ซ่อนอยู่ ซึ่งหลายคนมองข้ามไป และนี่ก็คือจุดที่เป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องราวทั้งหมดครับ การที่โลกกำลังหันมาซบเงินบาท ไม่ว่าจะเป็นการซื้อทองคำหรือใช้เป็นตัวกลางในการค้าขาย มันไม่ใช่การล้มล้างเงินดอลลาร์แบบโจ่งแจ้งที่เราเห็นในหนัง มันไม่ใช่การประกาศสงครามค่าเงิน แต่มันคือการเคลื่อนไหวที่เงียบ ฉลาด และซับซ้อนกว่านั้นมาก มันคือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระเบียบการเงินของโลก โลกกำลังเปลี่ยนจากยุคที่มีพระราชาเพียงองค์เดียว ไปเป็นยุคที่มีขุนนางหลายๆ ตระกูล ที่มีอำนาจและอิทธิพลในดินแดนของตัวเอง ดอลลาร์อาจจะยังคงเป็นสกุลเงินที่สำคัญที่สุด แต่ก็จะไม่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหมือนในอดีตอีกต่อไป และในโลกใบใหม่นี้ เงินบาทของประเทศไทย ที่หลายคนอาจจะเคยมองว่าเพียงเป็นสกุลเงินของประเทศเล็กๆ กำลังได้รับบทบาทใหม่ ที่สำคัญเกินกว่าที่เราจะคาดคิดว่า บทบาทของสกุลเงินที่น่าเชื่อถือ สินทรัพย์ที่ปลอดภัย และสะพานเชื่อมเศรษฐกิจในภูมิภาคที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก มันคือการกระจายความเสี่ยง และการปรับสมดุลอำนาจทางการเงินของโลกที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ แต่หนักแน่น และเงินบาทก็ได้เข้ามาเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญในเกมกระดานใหม่นี้ ในแบบที่พวกเราส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้บอกอะไรเราครับ มันบอกเราว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การมีสินทรัพย์ที่มั่นคง และสกุลเงินที่มีเสถียรภาพ คือปราการด่านแรกที่สำคัญที่สุด มันบอกเราว่า ศักยภาพของประเทศไทย ในเวทีโลกอาจจะไม่ได้อยู่ที่การท่องเที่ยวหรือการส่งออก แต่อยู่ที่ความน่าเชื่อถือทางการเงินที่เราสั่งสมมา และที่สำคัญที่สุด มันชวนให้เรากลับมาคิดว่า ในขณะที่โลกภายนอกกำลังให้คุณค่ากับเงินบาทของเรามากขึ้นเรื่อยๆ เราเองในฐานะเจ้าของประเทศ ได้มองเห็นคุณค่า และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่กำลังจะมาถึงนี้ แล้วหรือยัง นี่คือคำถามที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ทุกท่าน ได้ลองไปขบคิดกันต่อนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปสั้น สวัสดีครับ